เราตามร้านร้านหนึ่งมาเว้ย
ใช่พี่
มันเป็นร้านอาหารปากีสถานฮะ อันนี้คืออาหารปากี 100%
ใช่พี่
นะครับผม แล้วก็หลักๆเลย คนปากีสถานจะกินอะไร แพะ
แฮะ
mutton
Mutton biryani
biryani
ใช่แพะซี่โครง
ซี่โครงแพะ
บาร์บีคิวนะ
ตอนนี้มาครบยัง
ยังพี่ขาดตัวหนึ่ง ที่เขาบอกรอ8
ตัวไหน
ชั่วโมง
ไอที่บอกตุ๋น8 ชั่วโมง
ใช่ใช่
กูต้องรอ8 ชั่วโมง
ใช่
เพื่อกินไอเมนูนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่ ได้ยินเสียงอะไรพี่
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
กูชักกลัวแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
EaterOat ครับผม
ครับผมนัดครับ
มึงเยอะนะ
ใช่
วันนี้เราอยู่กันแถวแถวเจริญกรุง
ใช่45
45 ครับผม
ครับผม
เรียกว่าเมื่อกี้นี้ขับเข้ามาในซอยเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นย่านของชุมชนของคนมุสลิมเนาะ
ใช่พี่
เราตามร้านร้านหนึ่งมาเว้ย
ใช่พี่
มันเป็นร้านอาหารปากีสถานฮะ
ครับผม
ปากีสถานมันคือประเทศอะไร
มันอยู่แถบแถบอินเดียอะไรพวกนี้แหละพี่
ก็เป็นแบบแนวแขก
ใช่แต่ของเขานี่จะมีมุสลิมมากกว่าไงของอินเดียจะเป็นพราหมณ์ฮินดูใช่ไหมแต่ของปากีส่วนใหญ่จะเน้นไปทางมุสลิมอะไรเงี้ยอิสลามอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ แต่เขาบอกว่าอาหารเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ติดกัน
ใช่พี่
มันก็อาจจะกลืนๆกันคล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆกันใช่พี่
นอกจากติดกับอินเดียแล้วก็เนปาลใช่ป่ะ
ครับแถวอินเดีย
เรื่องราวเป็นยังไง ไม่มีความรู้เลยว่ะปากีสถานเนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยจะรู้อะไร
เฮ้ยมึงอ่านมาแล้ว
แต่เหมือนเขามีความขัดแย้งกันอยู่นะพี่กับอินเดียอะไรเงี้ย
จริงไหมเนี่ย
ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยผมเนปาลนะผมต้องรีบเดินแล้วผมเนปาลครับ รีบเปิดตัวก่อนเลย
พี่อันนี้อินเดียครับ
เฮ้ยมันเนปาลนี่เนปาลเนปาลนี่เนปาล
พาคนมาตีมึงแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับผม นี่ครับ อินเดียครับ
เฮ้ยเนปาลเขาหันจริง
นี่ครับอินเดีย
เฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยแล้วพี่ก็เดินบอกตลอดทาง
นี่ครับน้องผมอินเดีย
เฮ้ยพี่ใจเย็น
อินเดีย มันเป็นซอยพุทธโอสถเว้ยทุกคน พี่ครับอินเดีย
เฮ้ยใจเย็น
แล้วก็ร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันมีชื่อว่าข่านใช่ป่ะ
ผ่านใช่พี่
ข่านคืออะไรวะ มันมี
มันเป็นคล้ายๆนามสกุลที่ผมเคยได้ยินนะพวกดาราบอลิวูดอะชาลุคานซัลมันคานอะไรพวกเนี้ย อ่า
นี่ร้านนี้เลยครับผม มีชื่อว่า Khan Restaurant ครับ ดูป้ายเลยมันจะเขียนว่าปากีสถาน อินเดีย อาราบิก ไม่ใช่ว่ากินเสร็จต้องมาออกมาเต้นอาราบิกหน้าร้านเลย
ก่อนจ่ายตังค์นะ
ก็จ่ายตังค์เลยเอาสักหน่อยนะปั๊บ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 
คนละหนึ่งสอง โอ้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปในร้านดูก่อนเอ้ยดูเมนูหน้าร้านก่อนไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่คุยที่ YouTube ใช่ไหมครับที่
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับ
คุณแซมนะครับ
สวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แซมเป็นคนอะไรครับพี่
ปากีครับ
ปากีอ๋อปากีสถานเลยผมอยากลองกินอาหารที่เป็นปากีสถานแท้
ใช่ปากีสถาน ใช่มีจริงๆที่ปากีสถานทุกคนก็กินที่การาฮีอันนี้ไม่มีที่อินเดียที่ปากีอย่างเดียว
ๆครับ
การาฮี chicken handi
ได้เอาแนะนำผมสักประมาณ6-7
มี
เมนูได้ไหม
ได้ครับมีเมนูแนะนำมีนะครับที่นั่งดูนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเขาเพราะฉะนั้นเข้าไปในร้านดีกว่าเข้าไปในร้านก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับอินเดียครับอินเดียครับอินเดีย
ครับ
เอาฮะทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วเมื่อกี้นี้คุยกับพี่แซมคร่าวๆแล้วเขาก็แนะนำเป็นตัวนี้มาเป็นโปสเตอร์นี้มาเขาบอกว่าอันนี้คืออาหารปากี
ใช่เมนูแนะนำ
100%
ใช่
นะครับผมแล้วก็หลักๆเลยคนปากีสถานจะกินอะไร แพะ
แพะ
กินเป็นแพะนะครับผมเป็นเนื้อแพะแล้วก็
ครับผม ใช่
เนื้อเป็นเนื้อวัว
เนื้อใช่
ซึ่งมันแตกต่างจากอินเดียเนปาลเลยถูกป่ะ
ใช่เพราะเขาจะไม่กินวัว
แต่มึงกินเยี่ยววัว
ไม่ใช่ใจเย็น
เอาก็มึงเล่าให้กูฟังอยู่ว่าศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นเขาผสมใส่ในพิธี
แล้วกินไหม
ไม่กินผมไม่กินคนอื่นอาจจะไม่รู้
ตอนนี้เห็นไม่ได้เห็นวัวไม่ได้โอ้โหพุ่ง
โอ้วิ่งก็ไปดูแล้ว
พี่แซมบอกว่า
chicken handi
อันนี้มี chicken handi
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
handi handi พี่ chicken แปลว่าไก่ใช่ไหม handi แปลว่าไอตัวเนี้ยไอหม้อเนี้ยเขาเรียกว่า
ครับ
handi
หม้อดินเหรอ
ใช่ handi
อ๋อก็คือไก่หม้อดินถ้าแปลเป็นไทยก็คือไก่หม้อไอหม้อเผาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
นะครับผมอันนี้เมนูแรก
ครับผม
นะครับผมแล้วก็มีอันนี้อ่านว่าอะไร
mutton karahi
อ๋อมอเตอร์กะลาฮี
mutton
karahi
พี่แซมบอก mutton karahi มันคืออะไรครับพี่แซม
อันนี้ที่บอกว่าอันนี้สิอันนี้ใช่ไหมอันนี้บอกว่าการาฮีที่ปากีอ่ะอันนี้ที่
อ๋อก็เลย กะละขี้คือตัวหม้อนี่
ใช่ใช่
อ๋อ
mutton นี่คือแพะ
ใช่แพะ
แพะอันนี้เป็นเมนูแพะแล้วก็เอามาใส่หม้อแบบนี้
ใช่
หม้อที่เรียกว่ากะลาฮี
อันนี้ที่ทำที่นี่นะแล้วก็เสร็จก็ส่งที่แบบนี้เลย
อันที่สามอะอันนี้เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องสั่งคือข้าวหมกแพะอะ
บริยานี
mutton
mutton biryani
biryani
ใช่บิรยานี
mutton
บิรยานี
หน้ากูเหมือนแพะมาก อันนี้
ใช่แพะซี่โครง
ซี่โครงแพะ
บาร์บีคิวนะ
โอ้ยบาร์บีคิว
ซี่โครงแพะบาร์บีคิวครับตัวนี้
อันนี้ที่ฮูมูส
ฮูมูสคืออะไรครับ
ที่ถั่วใหญ่แล้วก็ sesame ทำ paste ใส่ครีมอ่ะ
อย่างที่พี่แซม <laughs> ตามที่พี่แซมพูดฮะเราอย่าไปแปลอะไร
มีถั่วแล้วก็ใส่ sesame
ถั่วกับซีซูเม
อันนี้กินกับ starter นะกินกับแป้งอะที่รออาหารมาใช่ไหมก็อันนี้มากินที่ starter
อ๋อเป็นตัว starter
starter
อ๋อตัวนี้นะครับผมตัวนี้อาหารอะไรพี่
ครับ อาหารจริงๆที่ปากีนะนี่มีอย่างเดียวที่ปากีไม่ได้ขายที่อินเดียไม่ได้ขายที่ไหนอะที่ mutton nihari อันนี้ไม่ได้ทุกอาหารมีใส่มะเขือเทศใส่หอมใส่อะไรอะไรอันนี้ไม่ต้องใส่อะไร
อ๋อ
ไม่มีมะเขือเทศไม่มีหอมไม่มีอะไร
ไม่มีมะเขือเทศไม่มีหอมไม่ใส่อะไรเลยมาจานเปล่าๆ
ใช่อันนี้ใช่ มาเปล่าๆไม่ใช่ยุ่งหมาก็เห็นใช่ไหมอันนี้ใส่ประมาณทำ8 ชั่วโมงนะ
โอ้8 ชั่วโมง
อ๋อทำ8 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอันนี้อีกอันหนึ่งมันคือเนื้อแพะ
ใช่ แพะ
เป็นแพะตุ๋น
ใช่
มีอะไรแนะนำผมอีกไหม
กินสโมสาไหม
ซาโมซ่ามันคล้ายๆอาหารอินเดียไหมพี่
ไม่ใช่อันนี้แบบนี้สโมสาไม่ได้ขายที่อินเดีย
อันนี้แบบนี้
อันนี้สโมสาที่ปากีอ่ะใช่ chicken
งั้นผมเอามาลองมีอะไรแนะนำไหมฮะหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาเท่านี้
มี
เท่านี้
ใช่แนะนำแค่นี้อ่ะ
แนะนำแค่นี้
ปากีอ่ะ
พวกมึง
กินจริง
กินกันให้หมดเถอะแค่นี้ เครื่องดื่มส่วนใหญ่คนเขากินอะไรกันนะพี่แซม
ๆลัสซี่นะ
ลัสซี่ โยเกิร์ตเหรอ
โยเกิร์ต
เออนะทำไมกูรู้วะ ทำมา2คลิปแล้วกูจำได้แล้ว อันนี้คือโยเกิร์ตหวาน
โยเกิร์ต หวานมีเปรี้ยวมีมะม่วงมีสตรอเบอรี่มี
sweet lassi งั้นผมเอาโยเกิร์ตหวานที่หนึ่งนัดเอาอะไร
เอามะม่วงก็ได้พี่
เกดเอาอะไรน้ำอะไรไหม
สตรอเบอรี่หนึ่ง
โฟก
สตรอเบอรี่อะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่2ครับมะม่วง1แล้วก็โยเกิร์ตหวาน1ขอบคุณครับพี่แซมครับขอบคุณครับพี่ครับไอ้นี่อินเดียนะ
ยังไม่จบ
ไอ้ตัวนี้อินเดียนะพี่ มาแล้วฮะ
สตรอเบอรี่
มา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทำไมของผมสั้นกว่าคนอื่นน่ะ
น้อยใจอีก
น้อยใจซะแล้ว ดูดิ
โอ้โห
สองมาตรฐานแล้ว
ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจเย็น
อันนี้อินเดียพี่ ระหว่างที่รออาหารมานะผมลองชิมน้ำของเขาก่อน
ใช่
ของปากีเขาเรียก sweet lassi ก็คือโยเกิร์ตหวาน
ใช่
ลักษณะคล้ายๆเขาเอาไปปั่นเนาะปั่นแบบใส่น้ำแข็งนิดเดียวอะนะผมลองชิมนะขอลองชิมก่อน
อืม ได้เลย
เอาจริงๆมันอร่อยนะเว้ย
จริงเหรอ
หวานมีกลิ่นนมแต่ว่ามันมีกลิ่นอะไรแบบตุยๆขึ้นมานิดนึงอะนัด
ผมไม่กินโยเกิร์ต
จริงปะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะให้พี่เลยเนี่ย
ทำไมมันมึงกลัวมันมีแลคโตบาซิลัสหรืออะไร
ใช่ใช่
อันนี้มันจะเป็นเขาเอาไปปั่นกับมะม่วงก็
mango lassi
mango lassi นะครับเป็นมะม่วงปั่นโยเกิร์ตเนี่ยแหละ
ครับ
เหมือนเขาใส่มะม่วงมาปลาแรมปลาแรมนิดเดียว
อืม
ปลาแรมปลาแรมหน่อยเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆรสชาติโดยรวมอร่อยมันจะมีกลิ่นแปลกๆปลาแรมมานิดเดียวอ่ะแต่ว่าก็โอเคแล้วก็อันนี้ครับอันนี้เป็น
ครับพี่ สตรอเบอรี่ลัสซี่
สตรอเบอรี่ลัสซี่ ก็คือเปลี่ยนผลไม้แค่นั้นเองแต่ว่า
ใช่เติมลัสซี่เข้าไป
base หลักคือ โยเกิร์ตนะครับ เฮ้ยแต่อันนี้ต่างอันนี้อร่อย
อืม
อันนี้โยเกิร์ตเหมือนที่ซื้อตามเซเว่นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่มันกินแล้วมันสดชื่นแล้วมันเหมือนมันมากบกลิ่นที่ผมบอกว่ามันจะแปลกปลาแรมมานิดเดียวอ่ะนะครับ
อืม
อร่อย มาแล้ว
อันนี้เป็น starter นะ
ครับผม
hummus กินกับนาน
ตอนนี้มาครบยัง
ยังพี่ขาดตัวหนึ่ง ที่เขาบอกรอ8
ตัวไหน
ชั่วโมง
ไอ้ที่บอกตุ๋น8 ชั่วโมง
ใช่ใช่
ก็คือไม่ได้ตุ๋นเอาไว้ก่อนนะ
ยังต้องสั่งก่อนแล้วตื่น8 ชั่วโมง
สดใหม่อะ
กูต้องรอ8 ชั่วโมง
ใช่
เพื่อกินไอ้เมนูนั้นน่ะนะ เหลืออีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะครับพี่แซม
นิฮารี
ที่บอกว่าตุก8 ชั่วโมง
ใช่
คือตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มทำ
ทำแล้ว
<laughs> นึกว่าผมต้องรอ8 ชั่วโมง
ไม่ใช่ตอนเย็นใส่แล้วก็ตอนเช้าทุกวันเสร็จตอนเช้าแล้วอันนั้น
อ๋อทำตอนเช้าแล้วก็เหลืออุ่น
ใช่
อันนี้เมนูมาเกือบครบแล้วที่เราบอกว่าพี่แซมรบกวน
ใช่
เลือกอะไรที่มันน่าสนใจมาให้หน่อย
ใช่เมนูแนะนำประจำร้าน
ราคาแต่ละอย่างเราผมไล่ให้ดูเลยนะครับอย่างอันนี้ซี่โครงแพะ
ครับผม
ย่างบาร์บีคิว
ใช่
คนที่แบบชอบกินแพะจริงๆหรือว่าคนที่เป็นเชฟ
ครับ ใช่พี่
จะรู้ราคาอยู่แล้วว่าแพะราคาไม่ได้ถูกอันนี้จานนี้200 บาท
ครับผม
ถูกนะ
ถูกถูก
200 บาทนี่คือถูกแล้วนะครับไม่งั้นคนเขาไม่เยอะขนาดนี้นะครับไอตัวนี้เป็น
ใช่ ใช่ครับ
garlic
ครับผม
garlic naan คือแป้งเป็นนานที่มีกลิ่นแบบ garlic กระเทียมอะไรเงี้ย
ครับผม
อันนี้50 บาท
ใช่พี่
ไอตัวนี้เป็นชีสนานอันนี้15 บาทโอ้ตกใจตรงนี้แหละ
<laughs>
ส่วนอันนี้ fresh hummus ถ้าของไทยก็คือออเดิร์ฟอ่ะเหมือนไปกินโต๊ะจีนตัวนี้ต้องเป็นออเดิร์ฟกินก่อนเลย
ครับผม อ๋อครับ
นะครับผม fresh hummus ราคา 100 บาทตัวนี้
ครับ ครับผม
หน้าตาแปลกมากตัวนี้หน้าตาแปลกมาก
ใช่
คล้ายๆอะไรบดๆแล้วก็มีอะไรเป็นเม็ดๆด้วย
เหมือนพวกแป้งโรตีที่เขายังไม่ได้ไปทำเป็นโรตีอะพี่ที่มันกำลังเหนียวๆ
โรตีดิบอย่าบอกนะ ที่มี
<laughs> กระแสกันอยู่
ดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งโรตีดิบ
เออใช่
ที่นี่ขายอะไร อันนี้เป็นซามโมซ่าอาจจะเคยได้ยินในเนปาลอินเดีย
อินเดียใช่พี่
แต่ตัวนี้เป็นของปากีหน้าตาจะแตกต่างกันตรงที่เขาบอกว่ามันจะ
ครับผม ใช่มันจะเรียวๆแบน
thin ก็คือมันจะบางๆนะผมถ้าเป็นของอินเดียมันจะเป็นอ้วนๆคล้ายๆบะจ่าง
ๆใช่พี่
อันนี้ราคา80 บาทนะ
ครับผม
แล้วก็มาที่อันนี้
ข้าวหมกแพะ
200 บาทกินกันให้ตายตาเหลือกกันไปเลย
<laughs>
อันนี้ราคา180 บาท
180 บาท
นะเป็นแพะไหม
แพะพี่แพะเหมือนกัน
เป็นแพะอีกนะเป็นแกงแพะนะครับผมอันนี้คืออะไร
ใช่พี่ ชิคเก้นฮันดี
เป็น chicken handi นะครับผมราคาตัวนี้200
ครับผม
บาท
ครับผม
handi ก็คือตัวหม้อแบบนี้
ใช่ใช่
chicken ก็คือไก่
จะไก่ใช่
นะครับผมเป็นแกงไก่ที่ใส่หม้อแบบนี้ราคา 200ส่วนตัวนี้เป็นแพะ
ครับผม ครับผม
mutton karahi
วัฒนอะไร
นะครับผมอันนี้400 บาท
ครับผม
เป็นแพงที่สุดบนโต๊ะนี้วัตถุดิบก็คือ
ใช่
แพะ
แพะ
ทั้งหมดทั้งมวลบนโต๊ะนี้ คืออาหารปากีสถาน นะครับที่วันนี้เราจะมาทดลองชิมกัน
ใช่เลย
เอาฮะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
อันแรกตามที่พี่แซมบอกตัวแรกเลยตัวนี้
ครับผมโรตีดิบ
โรตีดิบของเรานี่เอง <laughs> fresh hummus เป็นตัว starter อย่างแรกที่เข้าไปเลยคือมีความเปรี้ยวความเค็ม
ใช่ครับมันไม่ได้เปรี้ยวชัดนะพี่มันเปรี้ยวแบบไปปลายๆปะ
เปรี้ยวไปปลายเค็มๆ
ใช่
ตัวเนี้ยน่าจะเป็นถั่ว
อืม
เอาไปคั่วเอาไปบดมันจะมีความมันมันจะมีความหอมแล้วก็ใส่น้ำมันมามันๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
นะครับผม อยากกลับบ้านเลยอะ <laughs> ตัวนี้ไม่ถูกปากว่ะ
ใช่ผมก็ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
ตัวนี้ไม่ถูกปากแต่แปลกๆดีนะครับ
ใช่
ผ่านไปอย่างแรก นะครับเรียกว่าเป็น starter ที่ไม่ค่อยดี <laughs> เป็นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร
อ่ะ
เราเอาที่เราคุ้นเคยกันก่อน
อ่าซามูซะ
ตัวนี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผมอันนั้นข้างในเขามีมันฝรั่งแต่อันนี้เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
ฉีกเลยนัดแหวกให้ดูเลย
นะครับจริงไหม ไม่ใช่มันฝรั่ง
มา มันเหมือนจะเป็นไก่ป่ะวะข้างในเป็นอะไรไม่รู้ที่ผัดมากับเครื่องเทศทำมาแห้งๆผัดกับเครื่องเทศ
ฮะ
แล้วเขาน่าจะกินกับนี่ตัวนี้เป็นซอสมะเขือเทศหรือเปล่านะ ซอสมะเขือเทศ
<laughs> ชิม
ซอสมะเขือเทศเลย
มีระแวงด้วย
ตัวนี้อร่อยข้างในคือกินแบบเครื่องเทศงากะเหรี่ยแล้วก็ข้างนอกกรอบๆข้างในน่าจะเป็นไก่ชิคเก้น เป็นไก่เห็นไหม
อืม
เป็นไก่ใส่เครื่องเทศมาที่ตัวนี้อร่อย
ใช่
อร่อยมาก จาน80 บาท20 บาทต่อชิ้นแต่อร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากเลย
อร่อยมากนะครับผมแล้วก็นี่ชีสนาน
ชีสนาน
ส่วนตัวนี้กะหลิกหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่เป็นแป้งที่แบบมีความเหนียวเหนียวฮะ หอม หอมกลิ่นกระเทียมแล้วก็กลิ่นตัวผักของเขาอะไอตัวนี้ชีสนาน
ใช่
ตัวนี้ไม่มีรสชาติอะไรเท่าไหร่
อืม
แต่มันก็มีความหอมของแบบแป้งอบมาอะไรเงี้ยตัวนี้แกงไก่ฮะทุกคนมันข้นมากนะ
ใช่พี่
รสชาติมันไม่แตกต่างจากของไทยเท่าไหร่เว้ยเป็นอะไรอะ
ร้อน
<laughs> รสชาติคือคนไทยกินได้ กินเครื่องเทศแบบฟุ้งๆอ่ะ
ใช่มันเข้มข้นมากพี่
เข้าไปคือแบบเหมือนแบบกระแทกปึ้งด้วยเครื่องเทศไปเลย
ใช่ครับ
มัตตันคาราฮิแล้วแต่ละชิ้นมาแบบเนี้ย
อืม
นี่ข้างในมันฮะ ข้างในมันแล้วก็ดูจากเครื่องเทศเขาน่าจะมีใส่ขิงด้วยนะ น่าจะออกแนวคล้ายๆแบบแกงฮังเลถ้าผมดูด้วยตานะ
ครับพี่
แกงฮังเลที่ไม่มีความหวาน
มีกลิ่นคาวไหมพี่
ของร้านนี้ผมไม่ใช้คำว่ากลิ่นคาวอ่ะผมว่ากลิ่นมันอ่ะมันทำให้แบบดูนวลๆอ่ะแต่ว่ามีความแตกต่างจากพวกเนื้ออื่นๆไม่งั้นจะกินเนื้อแพะทำไมนึกออกไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ให้ดูความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อข้างใน
ครับพี่
นะผมเหมือนจะแห้งแต่กินเข้าไปแม่งนุ่ม
ใช่
นุ่มเฉยเลย มัตตันนิฮารีเป็นแกงแพะ
ครับผม
เนี่ยแค่ช้อนจิ้มลงไปเนี่ย
มันวุบเข้าไปเลย
คือเปื่อยเลย
ใช่
ตุ๋นมาแบบเปื่อยเลยตัวแกงเนี่ย
โหข้นมาก
โอ้โห
ดูดิความข้น
อย่าใช้คำว่าข้นเลยใช้คำว่าคลักดีกว่า
<laughs>
8 ชั่วโมงอ่ะทุกคนมันหวดไม่รู้จะหวดยังไงแล้วอ่ะ
มันนุ่มๆละลายละลายเลย
มันนุ่มๆละลายแล้วก็แกงเนี่ยกลิ่นแกงเนี่ยคนละแบบกันเลย3อย่างนะครับผม
เหมือนเขาเปลี่ยนเครื่องเทศไปเรื่อย
แต่อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือมันจะไม่หวานเลย นี่อันนี้คือข้าวหมกไก่
ข้าวหมกแพะ
ข้าวหมกแพะ
ข้าวหมกแพะเหรอแต่ข้าวหมกไก่ก็มีถูกป่ะ
ครับผม ใช่
มี
ข้าวของที่นี่ทรงมันจะแปลกๆหน่อย
ใช่เส้นมันจะยาวกว่า
ยาวๆเรียวๆเหมือนจะแห้งๆนะครับผมแล้วก็ดูสีดิเหลืองขาวส้ม แตกต่างจากของไทยฮะกลิ่นคล้ายๆแต่รสชาติแตกต่างว่ะพูดไม่ถูก ตัวข้าวเป็นไงแห้งไหม
ไม่แห้งเลย
นุ่ม
ใช่
ให้ดูข้างใน มันจะมีความแบบ overcook เยอะมากก็คือต้องทำให้แบบสุกแบบสุกโคตรๆอ่ะ กินเข้าไปก็มีความแห้งเหมือนเรากินแบบอกไก่หรือหมูที่แบบมันต้มจนสุกมากๆแต่ว่ามันนุ่มอ่ะ
แต่อันนี้เขาไม่ได้คลุกเครื่องเทศขนาดนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นนะสำหรับผมอ่ะ
แล้วผมขอลองกินกับแกง ถ้ามานะสั่งแกงพวกนี้นะอย่าลืมสั่งข้าว เมนูสุดท้ายตัวนี้มัตตันเนี่ยแหละดูเหมือนจะแห้ง
ครับผม
เนี่ยให้ดูมือนี้ฉีกออกมาก็ค่อนข้างแห้งนะครับผมขอลองชิมเปล่าๆก่อนนะ กินเข้าไปมีความสากๆ
ใช่เลย
เค็มๆสากๆหอมๆมันเหมือนจะแห้งแต่เข้าไปไม่นุ่มลองจุ่มกันนี้
ร่อนเลย
อร่อยมีความเผ็ดขึ้นมานิดนึงตรงนี้
ใช่ครับ
เค็มๆเผ็ดๆนิดๆอร่อยมาก
อร่อย
แล้วก็เขาไม่ได้มีเมนูแค่นี้นะครับเนี่ยเปิดให้ดูเลยเนี่ยทั้งเล่มเนี้ย อันนี้คือเมนูของที่ร้านนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งแบบอินเดีย
ใช่เว้ย
ทั้งเนปาลทั้งปากี
หลากหลายมาก
หลากหลายนะผมแล้วก็เมนูเยอะแยะมากมายคนที่แบบอยากมาลิ้มลองเนาะ ลิ้มลองรสชาติแปลกๆใหม่ๆนะครับชนชาติแปลกๆใหม่ๆมาเรียนรู้วัฒนธรรมการกิน
ครับผม
ของประเทศอื่นๆบ้าง
ใช่
เฮ้ยในไทยก็มีอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยที่ไหนนะ
เจริญกรุง45
ที่เจริญกรุง 45 แค่นั้นเอง
ครับผม
อย่างเดียวเลยที่กินแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันคืออะไรวะ
สตาร์เต็ด
ตัวนี้
ใช่
แต่มันก็อร่อยในรูปแบบของมันเนาะแต่เราแค่ไม่คุ้นชินกับมันแค่นั้นเองนะผมนอกนั้นคืออร่อยทั้งหมด
ใช่ ใช่ไม่คุ้น ใช่
ปลายๆมันมีความเปรี้ยวนิดๆอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเฮ้ยอร่อย
แต่เหมือนเขาบอกเขาไม่ได้ใส่มะเขือเทศที่เขาบอกไม่ได้ใส่มะเขือเทศไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่แต่สุดท้ายมันมีรสชาติแบบนี้ออกมาได้
มันมีรสชาติแบบมีเปรี้ยวๆมีสดชื่นสดชื่นหน่อยๆ
ใช่
แปลกดีนะครับเป็นความแปลกที่แม่งอร่อย อันนี้คือขนมหวานของที่ร้านนี้
ครับผม
นะผมพี่แซมหยิบยกมาให้เรา3อย่าง2อย่างนี้
กุหลาบจามุน
บูลับยามุนให้ผมอธิบายนะ
ครับผม
ยูโรคัสตาร์ดเค้กที่มึงเอาไปจุ่มน้ำเชื่อมจนมันชุ่มสุดๆอ่ะ
<laughs> อธิบายง่ายมาก เห็นภาพเลย
จริงๆมันคือแบบนั้นเลย
ใช่
เห็นความชุ่มฉ่ำที่มันออกมาไหมฮะ
<laughs>
มันคือน้ำเชื่อม
ใช่
เหมือนเดิม
อืม
คือมันกินเข้าไปแล้วแบบน้ำมันแบบพุ่งแบบฟวีดออกมา
อร่อยนะพี่หวานแต่ว่ามันจะหวานน้อยกว่าไอ้ปัญจาบสวีทที่เรากิน
เออ
มันจะหวานน้อยกว่า
เฮ้ยที่นี่หวานน้อยกว่า
ใช่พี่
ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่บอกว่าหวานไม่ชอบแต่แม่งหวานน้อยกว่าที่เราไปกินที่พาวรัต
ใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้แบบชุ่มๆชุ่มกว่าเดิมเพิ่มเติม2 เท่า วิธีการกินพี่กินผิดซะแล้ว
โอ้โหไอ้นัทไอ้เวน หวานเหมือนเดิม เพิ่มเติมชุ่มๆ
ชุ่มๆจะหวานกว่าตัวนี้หน่อยพี่
ไม่หน่อย
<laughs>
มันเป็นความหวานที่แบบชุ่มชุ่มจัดๆอะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นนมสดแล้วก็เอามาใส่เส้นปักกีเนี่ยไอเนี้ยคือเส้นปักกีหน้าตาคล้ายๆสลิมบ้านเรานะ
อืม ครับผม
แปลกๆมันหวานมันหวานข้นๆเว้ยหวานครีม
ใช่ใช่ มันหวานเหมือนนมข้นอ่ะพี่
แต่แม่งมีกลิ่นปลายแบบเหมือนถั่วพี่แซมจ๋ามีถั่วไหม
เล็กๆก็
ใช่ไหมมีกลิ่นถั่ว ได้อยู่นะ
ครับผม
ได้อยู่นะอันนี้คืออาหารปากีสถาน
ครับ
วันนี้เราได้มาลองกินแล้วเฮ้ยแม่งอร่อยดีว่ะเนื้อแพะเป็นไงเนื้อแพะเป็นไงไม่ได้กินบ่อย
จริงๆเนื้อแพะผมกินบ่อยมากนะพี่เมื่อก่อนอะ
ๆจริงเหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมอยู่บ้านปู่ย่า ทุกเทศกาลทุกงานอะไรเงี้ยผมจะกินเนื้อแพะตลอดคือแบบนานๆกินที
เคยได้ยินว่าเฉลิมฉลองเขาจะล้มแพะ
ใช่เขาก็จะแบบซื้อแพะมากินที่บ้านจัดงานแล้วเหมือนแบบบ้านไหนมีแพะอะคนก็จะแบบแห่กันเฮ้ยบ้านนี้มีแพะเว้ยมันแบบดูแบบยิ่งใหญ่นะพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่ยิ่งที่นู้นแบบเฮ้ยบ้านนี้เขามีแพะนะเว้ยเฮ้ยไปบ้าน
เฮ้ยบ้านกูมีแพะ
เออแล้วแบบคนก็แห่กันไปกินเฮ้ยบ้านนี้นี่แม่งทำแพะเลยนะเว้ยแบบดูแบบหรูอ่ะ
เหมือนเคยดูในสารคดีเขาจะทำแบบใหญ่ๆก็คือล้มทั้งตัว
ใช่
แล้วก็ให้แบบเรียกว่าเพื่อนบ้าน
ครับผม
มากินกัน
ใช่มันจะดูเป็นเรื่องใหญ่
แล้วเขาก็ จะชื่นชมเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ใช่แบบ สุดยอดบ้านทำแพะ
บ้านมึงมีแพะ
ใช่
แล้วก็เป็นพระเอกในวันนี้แล้วแม่งดีมากๆเพราะฉะนั้นใครอยากตามมากินนะตามมากินได้นะครับ
<laughs> ใช่ ใช่
KHAN
ครับผม
Restaurant นะครับผม Khan Restaurant
ครับผม ครับผม
อยู่ตรงเจริญกรุง
45ครับผม
45 นะครับยังไงก็ลอง search Google Map หรืออะไรยังไงตามมาได้เนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรากินกันต่อเนาะตรงนี้ไม่ทิ้งแน่นอนแหละอร่อยชิบหายนะครับผม
ใช่ ใช่ <laughs>
ลากันไปก่อนดีกว่า
ครับผม
นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยใครที่แบบดูแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตาม
ครับผม
หรือว่ามึงกดติดตามแต่มึงไม่ดูเนี่ยกูเรียกมาคุยกันหน่อยดิ
<laughs>
ว่างถึงแล้วตี 2ตี 3ให้กูโทรคุยกับมึงหน่อยวะ
จะโทรไปคุย
อ้าวยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะไรแปลกๆใหม่ๆ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
เอามาทำให้ดูกันนะครับวันนี้อีเตอร์โอ๊ตกับไอ้นัทไอ้เฮียนัท
ใช่ ครับผม โอ้มีชื่อแต่ละชื่อครับ
ขออนุญาต ลาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แทมเก็บตกจบแล้วครับ
เก็บตกจบครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แซม อร่อยมากพี่
ขอบคุณครับ